สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ ชีวิตที่ดีกว่าเดิมในปีหน้าจะดียังไงนะคะ ให้พี่ไพ่บอกนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้นะคะ ชีวิตที่ดีกว่าเดิมในปีหน้าของคนที่มาดูคลิปคลิปนี้ ดียังไงคะพี่ไพ่ช่วยบอกทีนะคะ ขอให้ออกมาแบบไพ่ จึ้งๆนะคะ ดีแบบไหนคะ โอเคสามเหรียญแม่หมอว่าปีหน้าคุณอะ อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ลูกดวงคุณจะได้เจอ partner หุ้นส่วน partner ในชีวิตก็ได้นะคะ ได้เจอ partner ในธุรกิจ partner ชีวิตคือคู่ แล้วก็คนที่จะเข้ามาสนับสนุนคุณน่ะ บางคนได้ขยายกิจการธุรกิจใหม่นะคะ เงินทองปีหน้าแม่หมอว่าเงินทองคุณน่ะมาจากหลายทิศหลายทางได้นะคะ เพราะสามเหรียญน่ะมันเป็นการร่วมมือร่วมใจอ่ะนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ ลูกดวง support คุณก็ได้อ่ะนะคะเนี่ยชีวิตของคุณการเงินปีหน้าแม่หมอว่าโดดเด่นนะมันมีรายได้เสริมช่องทางเสริมอะที่คุณจะได้เงินน่ะนะคะ เนี่ยถ้าค้าขายก็อาจจะมีลูกค้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะอ่ะเห็นที่แม่หมอบอกไงไหมคะผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาก็ได้ให้ให้งานคุณก็ได้ให้โปรเจกต์ใหม่คุณก็ได้บางคนได้แต่งงานเหมือนกันนะคะพี่แม่หมอรู้สึกอะเพราะว่าอะไรเพราะไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมนี่เป็นเหมือนแบบ เป็นคำมั่นสัญญาเป็นคำสาบานที่แบบในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเหมือนคู่บ่าวสาวแล้วก็มีเนี่ยมีสักขีพยานอะมีโอกาสจริงๆนะบางคนได้ reunion กับคู่จริงๆนะคะลูกดวงเห็นไหมคะเนี่ย มีเป็นการแต่งงานอะนะคะชีวิตของคุณปีหน้า ทั้งการเงินความรักเด่นมากๆเลยนะคะ อะไรอีก กัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะคะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ support คุณน่ะการเงินน่ะมันจะมาหลายทิศหลายทางมากๆอ่ะในปีหน้านะคะลูกดวงอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ช่องทางใหม่ในการหาเงินก็ได้ตัวคุณเองอ่ะหรือจะได้แต่งงานคู่อุปถัมภ์ก็ได้อ่ะ คู่ก็โดดเด่นเหมือนกันนะปีหน้าแม่หมอว่าคุณอ่ะ ชีวิตที่ดีกว่าเดิมแน่นอนปีหน้าคุณจะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณ support คุณนะคะช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กัลยาณมิตรในเชิงธุรกิจก็ได้นะคะหรือว่าคู่ของคุณก็ได้หกถ้วยคือคู่เหมือนกันนะคะลูกดวงหรือว่าเพื่อนเก่า นะคะที่อาจจะเคยเจอกันมาตั้งแต่เล็กๆก็ได้นะคะอาจจะมาเจอกันหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะคะลูกดวงบางคนก็ได้เจอคู่บางคนได้ซื้อบ้านบางคนได้แต่งงานก็ได้เห็นไหมคะ บางคนได้เจอคู่ถ้าคู่ที่ดีมากๆคู่คนนี้เขามีทรัพย์สินเขามีบ้านแล้วนะคะเขามีบ้านหลังใหญ่คือเป็นบ้านของคุณจริงๆคู่ของคุณจริงๆอ่ะนะคะลูกดวง ที่คุณจะได้อ่ะปีหน้าแม่หมอว่าโดดเด่นมากๆอ่ะทั้งเงินทั้งกัลยาณมิตรทั้งความรัก นะคะบางคนที่แม่หมอบอกอ่ะนะคะปีหน้าอาจจะได้ซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะคะลูกดวง ได้ขยับขยายกิจการธุรกิจบางคนแต่งงานได้เลยปีหน้าได้ซื้อบ้านได้มีบ้านได้มี คู่เป็นของตัวเองสักทีหนึ่งอ่ะนะคะมีโอกาสอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะคะสิ่งที่ดีกว่าเดิมในปีหน้าคือความสุข จิตใจเบิกบานสำราญมากเลยอ่ะปีหน้า Hermit โอเค แม่หมอจะบอกว่าตัวคุณเองอะนะคะกรรมดีคุณทำงานแล้วนะคะลูกดวงไพ่ Hermit ไพ่พระขึ้นอะคุณเป็นคนที่ ยึดมั่นในคุณงามความดีคุณเป็นคนที่มีศีลธรรมคุณเป็นคนที่ เมตตามากๆเลยแม่หมอว่านะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะศีลห้านะคะเป็นคนที่มีศีลห้าเป็นคนที่ตั้งมั่นในคุณงามความดีคิดดีทำดีพูดดีอ่ะตัวคุณเองคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาเนี่ยปีหกแปดเนี่ยนะคะชีวิตของ ปีหกเก้าน่ะ มันดีกว่าเดิมแน่นอนอ่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณนะคะลุงดวงปีหน้าแม่หมอไม่เห็นไพ่ดาบเลยอ่ะหมายความว่าชีวิตปีหน้าจะราบรื่นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่เคียงข้างคุณอ่ะนะคะไม่ว่าคุณจะเจอถ้าปัญหามันต้องมีบ้างแหละแม่หมอว่าถึงมันไม่ขึ้นไพ่ดาบแต่หมายความว่าถ้าคุณมีอ่ะถ้านะคะคือยังไม่มีแต่ถ้ามีอ่ะคุณไม่ต้องกลัวเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคอยหนุนหลังคอยส่องแสงคอยเป็นตะเกียงให้คุณคอยหาทางออกให้คุณอ่ะแม่หมอจะบอกบางคนได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่ที่ศีลเสมอกันปีหน้ามีโอกาสแต่งงานนะคะบางคนที่มาจากคลิปคลิปนี้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะลูกดวงคุณอ่ะเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งใจมากๆปีนี้ปีหกแปดอ่ะถ้าคุณลงมือทำอะไรไม่ว่าธุรกิจการค้าการขายงานประจำโลกออนไลน์อะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะปีหน้าคุณจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะลูกดวงคุณจะโดดเด่นมากๆอ่ะ ที่แม่หมอบอกบางคนได้แต่งงานได้เจอคู่เลยอ่ะพลังงานรวมก็จริงอ่ะแต่มันมีแต่สิ่งดีๆนะคะลูกดวงปีหน้านะคะเอาอะไรอีกมันดีกว่าเดิมแน่นอนโอ้ยไพ่พลิกขึ้นมาใบหนึ่งอ่ะนะคะเอาใบหนึ่งนะพลิกขึ้นมาอืม สามถ้วยสามเหรียญ ปาฏิหาริย์เป็นจริงโอ้ทำไมเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็พลิกมาจริงๆนะคะลูกดวง Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่อยมากเลยอ่ะปาฏิหาริย์เป็นจริงนะคะลูกดวงปีหน้าคุณจะโดดเด่นชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ชีวิตที่ ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาเลยจริงๆดึงดูดโชคลาภก้อนใหญ่ดึงดูดแต่ความโชคดีดึงดูดคู่ destiny อยู่ตำแหน่งเดียวกันมีโอกาสจริงๆนะคะลูกดวงที่แม่หมอบอกอ่ะเห็นไหมคะคุณมีโอกาสได้แต่งงานเฉลิมฉลองได้เลยในปีหน้าบางคนคุณจะไม่โสด คุณจะได้เจอคู่คุณจะมีความสุขคุณได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยช่วยเหลือคุณ partner ในธุรกิจก็ได้หรือว่าคนในโลกออนไลน์ก็ได้นะคะลูกดวงที่เขามาสนับสนุนคุณนะคะลูกดวงนี่แหละมันมีแต่ความสุขไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนปีหน้านะคะลูกดวงคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่คอยเกื้อหนุนคุณสนับสนุนคุณ support คุณนะคะลูกดวงนะคะคุณจะมีแต่ความโชคดีมงลงคุณอ่ะคุณจะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะคุณหมดทุกข์หมดโศกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะลูกดวงมงลงคุณแล้วจริงๆอ่ะช่อมะกอกคือคนที่จะรวยคือคนที่จะพบกับความสุขคนที่จะมีเงินทอง มีกินมีใช้คนที่จะมีชีวิตใหม่ชีวิตที่ balance ชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขปาฏิหาริย์เป็นจริงนะคะลูกดวงไพ่ The Star นี่ความหวังความฝันเป็นจริงคุณฝันอะไรไว้อะนะคะคุณฝันว่าคุณจะมีชีวิตแบบไหนนะคะคุณ manifest ว่าคุณจะได้อะไรคุณจะดึงดูดเข้ามานะคะลูกดวงคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะโดดเด่นคุณจะดูดีคุณจะมีออร่านะคะปีหน้านะคะบางคนมีชื่อเสียงมีออร่า คุณเป็นคนที่เก่งมากๆอ่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าคุณทำอะไรตัวนี้ลงมือทำอยู่ที่แม่หมอบอกมาตั้งแต่ข้างต้นไม่ว่าจะงานอะไรก็แล้วแต่ปีหน้าคุณได้กอบโกยปีหน้าคุณจะได้เงินก้อนปีหน้าคุณจะรวยนะคะลูกดวงไม่ว่าจะงานออนไลน์ธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายงานประจงประจำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเงินก้อนใหญ่เข้ามาโบนัสก้อนใหญ่เข้ามาสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะรอคอยมานานอ่ะคุณที่สิ่งที่คุณขอพรมานานปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นอ่ะไม่ว่ารอคู่จะได้คู่ นะคะ destiny กำลังมาคู่กำลังมารอโชคลาภเงินทองคุณจะได้เงินทองคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาจริงๆนะคะลูกดวงแม่หมอรู้สึกว่าไพ่ดาบไม่ขึ้นหมายความว่าคุณอ่ะ คุณเยียวยาตัวเองได้อ่ะคุณมีความสุขอ่ะคุณ แม่หมอว่าคุณเหมือนค้นพบสัจธรรมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะในชีวิตของคุณอ่ะเพราะไพ่เนี้ยไม่มีไพ่อะไรให้คุณแบบแก้ไขอะไรเลยอ่ะปีหน้าคุณชิลมากอ่ะคุณเป็นคนที่ไพ่ดาบอ่ะคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะคะ จนคุณไม่ได้ กลัวอุปสรรคปัญหา คุณตั้งดาบไว้เลยเห็นไหมคะคุณตั้งดาบไว้เลยอ่ะคุณเก่งคุณแก้ปัญหาได้อ่ะ ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาที่แม่หมอบอกอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนตื่นรู้แล้วจริงๆนะคะลูกดวงเหมือนกับว่าเจอชีวิตมาอย่างโชคโชนเหมือนกันน่ะคนที่ตื่นรู้อ่ะเขาไม่ได้มองปัญหา ว่าเป็นอุปสรรคเขาไม่ได้ เขาไม่ได้จงเกลียดจงชังปัญหาเขาเข้าใจปัญหาว่าปัญหาที่เข้ามาน่ะมันมาเพื่ออะไรอ่ะมันเพื่อมันมีความมันต้องมีสิ่งดีในปัญหานั้นที่มันเข้ามานะคะลูกดวงคุณมองหาแต่สิ่งดีๆอ่ะที่ที่คุณเจออ่ะนะคะลูกดวงแม่หมอจะรู้สึกว่าคุณน่ะจะมีแต่ความโชคดีจริงๆนะคะลูกดวงปีหน้ามันจะมีในบางคนแม่หมอบอกคุณจะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่นะคะลูกดวงคุณจะได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่ถ้าใครแต่งงานอ่ะคุณมีโอกาสได้สินสอดก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะลูกดวงเนี่ย คุณจะได้เจอคู่ที่ใช่คนที่ใช่คู่บุญคู่บารมี คุณจะมีคนคอยนำทางให้คุณผู้ใหญ่ใจดีอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณนะคะลูกดวงชีวิตร่มเย็นเป็นสุขจริงๆอ่ะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกัลยาณมิตรช่วยเหลือคุณ support คุณนะคะลูกดวงมงลงคุณจริงๆอ่ะนะคะลูกดวงจริงๆเห็นไหมคะไพ่ดาบและแม่หมอพูดมาทั้งหมดนี่คือมันมันคือเรื่องจริงมันคือสิ่งที่ใช่ที่คุณต้องเจอจริงๆอ่ะนะคะลูกดวง บุญกุศลคุณอ่ะทำถึงแล้วจริงๆอ่ะแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีบุญมีบารมีนะเป็นคนที่เหมือนแบบ ชีวิตจะเจอแต่ปาฏิหาริย์อ่ะปาฏิหาริย์กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณอ่ะนะคะความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีจริงๆนะคะลูกดวงปีหน้าชีวิตคุณจะยกระดับมากๆอ่ะนะคะลูกดวง ก้าวไปสู่คนรวยจริงๆนะคะ <laughs> นี่คือไพ่คนรวยอ่ะนะคะลูกดวงไพ่ของคนที่ มีแต่ความสุขอะนะคะมีแต่ความอภิรมย์สมหมายนะคะลูกดวงปีหน้านะคะ ให้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณเอาอยู่ทุกเรื่องอะ คุณเป็นคนที่แม่หมอบอกอะนะคะเข้าใจชีวิตมากๆอะใช้ใช้ธรรมะนำทางก็ได้คุณเป็นคนที่นิ่งนะคะลูกดวงแม่หมอรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่นิ่งมากเป็นคนที่สมาธิ ทำสมาธิหรือสวดมนต์ก็ได้นะคะ คนที่นั่งสมาธิสวดมนต์แม่หมอว่าเขาเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากๆมีสติปัญญามีส, สมาธิสติปัญญา เนี่ยถ้ามีอะไรเข้ามาน่ะ ไม่ไม่สะทกสะท้านแน่อะแน่นอนสำหรับคนที่แม่หมอบอกนะคะคนที่มีสติสมาธิสติปัญญานะปีหน้าคุณจะปังมากเลยคุณจะมีแต่ความโชคดีคุณจะดึงดูดแต่ความโชคดีกฎแรงดึงดูดคุณอะคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะลูกดวงคิดอะไรเป็นเงินเป็นทองจริงๆอะไรที่คุณรออยู่อะไรที่คุณลงมือทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะงานประจำงานออนไลน์คุณจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาจริงๆอ่ะคุณจะมีความสุขนะคะลูกดวงอะไรอีกชีวิตที่ดีกว่าเดิมปีหน้ามันดีกว่าเดิมจริงๆพี่ไพ่ช่วย confirm อีกใบหนึ่งนะคะว่า ชีวิตที่ดีภายในปีหน้าของคนที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้โอ้โห มีแต่เงินเลยอ่ะลูกดวงปีหน้ามีเงินอาจจะมีคนนำเงินนำทองมาให้คุณก็ได้นะคะคุณอะ ที่แม่หมอบอกอะนะคะลูกดวงชีวิตคุณอะ ความสำเร็จเนี้ยมันอาจจะได้มันอาจจะมาช้าก็ได้ เพราะว่าไพ่ใบเนี้ย ความร่ำรวยของคุณอาจจะมาช้าแต่ปีหน้ามาแล้วที่ผ่านมามันเหมือนกับว่าคุณต้องต่อสู้คุณลงมือทำมานานเห็นไหมคะคุณต้องต่อสู้คุณต้องรออะรอความรวยรอคู่อะแล้วรอมานานมากอะบางคนก็ ทำมานานมากจริงๆอะนะคะเห็นไหมลงมือทำอันเนี้ยไพ่นี้คือเจ็ดปีได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะงานที่คุณทำก็ได้นะคะเนี่ยหรือว่าโสดมาเจ็ดปีก็ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันมาช้ามากๆอะชีวิตของคุณคุณไม่ได้รวยเร็วและคุณก็ไม่ได้มีคู่เร็วนะคะลูกดวง แต่คุณอ่ะเป็นคนที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์กว่าคนอื่นรวยกว่าคนอื่นได้เหมือนกันนะเพราะไพ่ใบเนี้ยมันมาตะยอนยอนอ่ะมันมาช้ามากๆแต่พอมาแล้วมันมั่นคงมากๆอ่ะลูกดวงมาแล้วคุณรวยมากๆเลยอ่ะปีหน้าคุณจะมีเงินเข้ามาคุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณมาพร้อมกับเงินทองมาพร้อมกับทรัพย์สินที่แม่หมอบอกปีหน้ามันมีแต่ความโชคดีมันมีแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพกายสุขภาพจิตแข็งแรงมากๆดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะลูกดวงแม่หมอแม่หมอว่าปีหน้าคุณจะรวยมากๆเลยอะนะคะลูกดวงสิบอะ Wheel of Fortune นี่คือเขาเรียกว่าอยู่เหนือดวงอะไม่ต้องไปดูดวงที่ไหนแล้วอะถ้าคุณเชื่อว่าคุณรวย ถ้าคุณเจอคลิปแม่หมอใครที่ติดตามแม่หมอฟังคลิปแม่หมอของแม่หมอ Madamphat หรือว่าแม่หมออื่นๆที่เขาบอกว่าคุณจะรวยขอให้คุณเชื่อขอให้คุณเชื่อขอให้คุณ trust ขอให้คุณวางใจขอให้คุณแบบ นี่คือพลังงานของคุณต้องเชื่อเลยว่านี่คือพลังงานของคุณชีวิตคุณจะรวยจริงๆนะคะลูกดวงคุณจะมีความสุขคุณจะได้เจอคู่ที่ดีคนคนนี้ เข้ามาแบบดูแลคุณได้เลยอะ support คุณได้ หลังจากที่คุณรอมานานมาก โสดมานานมากอะจริงๆ ลูกดวงเห็นไหมเข้ามาพร้อมกับเงินทองและมาช้ามากอะช้าที่สุดในสำรับนะไพ่ใบนี้นะคะ ลูกดวงรวยช้ามีคู่ช้า แต่พอมีแล้วโอ้โหธาตุดินอะมั่นคงมากๆ แล้วก็ยืนยาวมากๆอะนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆมาปีหน้าคุณอะนะคะ ลูกดวงดีไม่ไม่มีไพ่อะไรที่แบบเป็นดาบเลยนะคะ มีแต่ไพ่เนี้ยคือเป็นคนที่แบบ ไม่ต้องกลัวเลยไพ่ใบนี้คุณเอาอยู่ทุกเรื่องอะนะคะไพ่หนึ่งดาบอะนะคะ เก่งเป็นคนเก่ง เป็นคนที่ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ มีวาจาเป็นทรัพย์มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่ง แม่หมอจะบอกเลยนะคะ ลูกดวง ชีวิตคุณปีหน้าเอาอะไรที่คุณรอคอย คุณได้ทุกอย่างนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคุณจะได้ทุกอย่างบางคนปีหน้าได้เที่ยวต่างประเทศฉ่ำเลยนะคะ เนี่ยมีคนได้เดินทางไปต่างประเทศฉ่ำเลยปีหน้าได้เที่ยวได้เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไปทำงานขยับขยายงานได้ได้เหมือนกันนะคะไพ่ของสองไม้เท้าอ่ะก็ไพ่ของสองอาจจะได้เจอคู่นะคะลูกดวงคู่ คู่บุญคู่บารมีของคุณจริงๆนะคะ ปีหน้าคุณมีโอกาสได้ถึงขั้นแต่งงานจริงๆนะคะ มีชีวิตที่ มันเหมือนกับ ร้ายกลายเป็นดีเลยอะนะคะ จากจากเป็นคนที่ไม่มีกลายเป็นคนที่มีมีอันจะกินจริงๆอะนะคะ สมบูรณ์แบบทุกด้านเลยอะคุณจะมีความสุขอะปีหน้านะคะ ลูกดวงก้าวไปสู่เส้นทางที่ใช่เส้นทางที่คู่ควรอะขอให้คุณเชื่อนี่คือพลังงานของคุณพลังงานของคนที่จะอยู่เหนือดวง พลังงานของคนรวยอะไพ่ของ Wheel of Fortune คือแบบชีวิตเปลี่ยนอะนะคะ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากเนี่ยเปลี่ยนจากความไม่มีเปลี่ยนจากความทุกข์เปลี่ยนจากความจนกลายเป็นคนที่จะมีฐานะรวยไปเลยอ่ะมีคู่ก็รวยไปเลยอ่ะดีไปเลยอ่ะทุกอย่างมันจะสมบูรณ์แบบ สิบหมายเลขสิบหมายความว่าความมั่งคั่งความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณอุปถัมภ์ค้ำจุนแม้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังยังคอยปกป้องคุณนำทางให้คุณกัลยาณมิตรช่วยเหลือคุณ support คุณมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะคะลูกดวงเงินทองที่คุณทำเป็นกอบเป็นกำแน่นอนอ่ะบางคนได้ขยายธุรกิจก็ได้ขยายงานก็ได้ปีหน้านะคะรวยแบบ รวยแบบเงินถุงเงินถังนะคะลูกดวงนะคะขออีกใบหนึ่งได้ไหมอ่ะแม่หมออยาก confirm ที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดนี่คือเป็นความจริงใช่ไหมคะพี่ไพ่เป็นความจริงใช่ไหมชีวิตที่ โอ้โห Hanged Man คุ้มค่ากับการรอคอยลูกดวงคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆสิ่งที่คุณจะได้อ่ะคุณรอคอยมานานมากจริงๆนะแม่หมอว่านะคะคุณเคยตกอยู่ในภวังค์ภวังค์ของความทุกข์ความเครียดการที่นิ่งอยู่กับที่มานานอ่ะนะคะทุกอย่างมันนิ่งๆอ่ะหมายความว่าชีวิตคุณจะหลุดพ้นนะคะคุณจะหลุดพ้นคุณจะก้าวไปสู่ความสุขความสมบูรณ์แบบในชีวิตนะคะลูกดวงนี่คือพลังงานของคุณนะคะขอทุกคนโชคดีนะคะชีวิตที่ดีกว่าเดิมในปีหน้าปีหกเก้ามีแต่คำว่ารวยได้ครองคู่กับคนรักของคุณนะได้เจอแบบสิ่งดีๆแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะลูกดวงขอทุกคนโชคดีค่ะ